แล้วครับทุกคนเออหลังจากที่ลง หลังจากที่สอนสอนโหลด จี ที เอ เอ้ยสอนโหลด Free Fire Pro พี เอ็ม สับปืนตายผมก็ไม่แน่ใจว่าสับปืนตายหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด จี ที เอ San เป็น mod มีสนาม Android สิบเอ็ด เล่นได้นะครับผมส่วนตัวส่วนไฟล์อยู่ช่อง จี ยู จี เหมือนเดิมนะครับช่อง จี ยู จี จี ยู จี วาย ยู วาย เอฟ เอฟ นะช่องนี้ผมก็ เคยเอา mod ของเขามาสอนลงที่ช่องผมนะ โอเคเดี๋ยวลองตัดเข้าไปดูในเกมเลย มีท่านอนหมอบด้วยนะตัดไปเออทุกคนผมลืมบอกไป mod ตัวนี้มันไม่ต้องไปเล่นในเออันนี้ก็ได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ อะไม่ต้องมาเล่นแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมาเล่นไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ มาเล่นอันตรงนี้ได้เลยนะแต่ผมขอเล่นใน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านอะไรแต่ผมขอเรียกว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ นะโอเคดู มาสนามแข่ง มันอาจจะมีเด้งนะมีเด้งนะ อาจจะมีเด้ง เอาเด้งอาจจะเป็นเด้งนะ ถ้าถ้าใครเด้ง พื้นแปลว่าพื้นที่คุณอาจจะมีเยอะเกินไปนะก็เลยแนะนำให้ ให้ให้ลบ ไฟล์ที่คุณไม่ค่อยใช้นะผมก็จะเอาไฟล์นี้ทิ้งนะ เพราะผมไม่ใช้นะโอเคตัดไปดูใน map เหมือนเดิมโอเคตอนนี้ก็อยู่ใน map นะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ อืม นี่นะมีตัวละครเยอะด้วยนะ แต่ผมขอใช้ตัวนี้นะ ไปเดี๋ยวว่าไปดูที่สนามแข่งกดมาตรงตรงนี้ ไปนะครับก็เลยมาใกล้ๆจะออกบ้านแล้ว นะนะ นะกดออกมาตรงนี้นะแล้วกดลงไป แล้วกดเล่นตรงหน้าจอแล้วก็นี่สายนะ โอเคนี่นะ ตรงนี้นะอาจจะมีบล็อกบักนะ เพราะมอดตัวนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ผมจะใช้เป็นเวฟ ผมจะใช้เป็นคันนี้นะ ไป โอเคนะไปเนี่ยข้างมันหมดนะ เข้าไปเลย เอาคันนี้ไป ดูกัน ว่าใครจะชนะ เดี๋ยวจะมาเลย ไป อืม ไป มีตัวอืมยกล้ออืม
อย่ากับพ่ออย่างนี้นะ
อืม
กับพ่ออย่างนี้ใช่ไหม
มีไม่ได้ละ
ไปกับพ่อเลยนะ
เออ ปัก
กินกับพ่อแบบนี้ใช่ไหม
โอเคก็จะประมาณนี้นะ มีกระบะด้วยนะคันหนึ่งกระบะ เนี่ยมีกระบะด้วย อ่ะเนี่ยมาเห็นไหมอย่างที่ผมบอกมันจะมีแบบปัก กระบะ
ไอ้ไอ้ที่โรงพักอะ
วิ่งไวนะ
ใช่ไหม โรงพักอะของที่ของตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้เนี่ย
นะ แข่งกระบะ แข่งกระบะซะเลย
อันนี้ไง แพทย์นิติเวชหน่วยงานภายนอกพบบาดแผลแตงโมเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต
โอ้โหมอเตอร์ไซค์
และไม่จะ
น่าจะไหวนะ
และไม่ได้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิต
จะไหวไหม
วันที่สาม
เคยได้นะโอเคไปดู
มีนาวันนี้
อย่างไรก็ไปดูวิธีการติดตั้งกันด้วยกันเลย
หลังมีการส่งเนื้อเยื่อบาดแผลบนร่างกายของแตงโมให้เป็นหน่วยงานด้านนิติเวชของโรงพยาบาล
มา ช่องคนเดิมฮะ G U G
โรงเรียนแพทย์สองแห่งซึ่งเป็นหน่วยงานภายนอก
U Y เอนะ ช่องคนนี้นะ
เพื่อตรวจพิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมล่าสุดมีรายงานว่าหน่วยงาน
โอเค
กดมาที่คอมเมนต์เขานะ
นิติเวชหนึ่งในสอง แห่งได้แจ้งผลการตรวจสอบกลับมาแล้วว่าจากการวิเคราะห์ตรวจสอบโดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิคพบว่า
ฮะ ตอนนี้ผมขอต่อ เครื่องไม้ปลอมนะ
สภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดบริเวณต้นขาขวาในบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิต
แต่ของผมเล่นได้นะ Android สิบเอ็ด นะผมเล่น Android ให้กดอ่านเพิ่มเติม
โดยบาดแผลยังมีการเปลี่ยนแปลง
นะ กด ดาวน์โหลด Data เข้าไปนะ
และมีเลือดออกที่ขอบแผล
กดเข้าไป
และสภาพบาดแผลไม่ตัดกับเส้นเลือดใหญ่
ผมอัดไปกี่ชั่วโมงนาทีเนี่ย
จึงไม่ได้เป็นบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิต
ไปเลย
ทั้งนี้ลักษณะบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตจะมี
แก กดดาวน์โหลดมาแล้ว ดาวน์โหลดปุ๊บ
ความแตกต่างจากสภาพบาดแผลดังกล่าวคือ
ส่วนตัวเกมผมบอกไปแล้วที่นี้กดตรงนี้นะ
จะคือจะไม่มีเลือดออก
ดาวน์โหลด
เนื้อเยื่อไม่มีการฉีกขาดบาดแผล
กดตรงนี้กดค้างกด copy นะ
เนื้อเยื่อไม่ถูกทำลายส่วนสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตก่อนหน้านี้ได้มีการชี้แจงกับสื่อมวลชนแล้วว่า
โอเคแล้วกดสามสองจุดสองจุด Android Android นะ
เกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะจมน้ำ
Data แล้วกดวางตรงนี้นะ แล้วกดวางเสร็จปุ๊บกดที่เดิมนะ
เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตบาดแผล
อืม อ่ะ อันนี้ครับ
แต่มันก็แบบว่ามึงเข้าใจคำว่า
พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะมีอะไรนี่แหละให้กดแตกไฟล์มาแล้วมั้งหรือไม่มันก็จะได้มาเลย
อยากรู้ว่าโดนแบบ
ให้กดเข้ามาเลย กดค้างอันนี้นะ copy มาแล้วกดติดตั้งตัวเกมนะ install นะ คลิก install ติดตั้งนะ
วันนี้ก็จะให้กำลังใจน้องๆซึ่งเป็นพลังบริสุทธิ์ที่
ข้างบนผมก็ไม่รู้เล่นได้ว่า แต่ให้กดติดตั้งก่อนนะ
ที่เป็นพลังบริสุทธิ์ที่ออกมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโมที่สภ.
กดเสร็จนะ หลังจากนั้นก็กดแตกไฟล์นะ
เมืองนนทบุรีเป็นกำลังใจให้กันและกัน
แตกมาแล้วนะ ถ้าให้แตกก็แตกกดตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวมึงก็ดูไอ้สัตว์งานเนี้ยมึง
ผมแตกไปแล้วไม่ต้องแตก
มึงเชื่อกูว่าว่ายังไงตำรวจจับทุกวันอ่ะ
นี่นะได้นี่ กดไฟล์นะนะได้ตัวนี้มาให้กดค้าง
สิบล้านเปอร์เซ็นต์เลย
C O P Y copy แล้วกดปุ๊บ สองจุด Android แล้วก็กดวางก็เสร็จแล้วนะแต่ผมไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างนะ ผมไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วนะ อืม บ๊ายบาย